สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube เกษตรตัวน้อยนะครับ จะมาดูอ้นนะครับ อ้นใหญ่ที่ผมเพาะไว้นะครับ อันนี้อายุเจ็ดเดือนนะครับ นี่ครับ ตัวขนาดนี้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ อาหารก็จะให้เป็นอาหารสุนัขนะครับ เพราะเร่งการเจริญเติบโตนะครับ หรือใครจะให้อาหารหมูนมก็ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวผู้ตัวนี้สองโลเจ็ดขีดนะครับ ตัวเมียสองโลสี่ขีดนะครับ ยังไม่โตมากนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แยกเลี้ยงนะครับ อันนี้ อันนี้อีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมียก็สองโลเจ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับ อายุเจ็ดเดือนนะครับ ยังไม่เป็นสาวเลยนะครับ ยังโตไม่เต็มที่นะครับ นะครับ ตัวนี้สองโลสองนะครับ จะเล็กหน่อยตัวผู้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ้นใหญ่นะครับ นี่นะครับ อาหารที่ให้ก็จะเป็นอาหารสุนัขนะครับ หรืออาหารหมูนมก็ได้นะครับ แต่ที่ขายไม่ได้คืออ้อยนะครับ อ้อยแล้วก็กับไม้ไผ่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ให้ลำไผ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้จะออกขาวนิดๆนะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียสองโลสี่นะครับ ตัวผู้นี่สองโลเจ็ดแล้วนะครับ ยังไม่ได้เอาลำไผ่ให้นะครับ วันนี้ครับ เลยเอาแต่อ้อยให้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ดูจนจบขอบคุณครับ สวัสดีครับ